ต่อกันเลยครับเมื่อกี้กดผิด ยังไม่แกะนะ แกะกันเลย ข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะแนบชื่อร้านไว้ด้วยนะเพราะว่าร้านนี้ไม่ใช่ร้าน official เป็นแว่นตานะ ไม่รู้ว่าของแท้ไหม นี่นะครับเป็นแบรนด์เนี่ย ทำการแกะนะครับไม่มี ไม่มีอะไรนะครับเป็นกล่องกระดาษ ก็มีซีลตรงนี้ กล่องกระดาษนะครับ นี่ครับมีที่แกะพอดีดึงออกมา ผมก็คำเหมือนกัน ก็กล่องเป็นลายสวยนะครับ แกะเข้าไป ข้างในก็มี ผ้าเช็ดเลนแล้วไม่ใช่ถุงใส่แว่น แล้วก็เอกสาร เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูทีหลังอีกนะครับ แว่นตา โอเค ครับผมเดี๋ยวลองกัน ครับ
นี่นะครับ เป็น เอ่อถุงใส่แว่นที่เขาแถมมา เมื่อกี้เป็นการที่ผมรีบแกะแว่นออกมา เพราะว่าจะได้เอาไปทดลองใช้กล้องแสงสีก็ แสงไฟก็จะน้อย <laughs> ไม่ใช่แสงสีดิ แสงไฟก็น้อยนะครับ นี่เราก็มาดูกันนะครับ นี่เป็นด้านขอบแว่นนะครับ ข้างแว่นจะเขียน ชื่อแบรนด์ของแว่นนะครับ เลนส์แว่นก็เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีไอ้ ตัว ไอ้ ที่เขา ตอกบาร์โค้ดหรือเปล่าไว้ที่ข้างแว่นนะครับ นี่เวลาใส่เลนส์ก็จะ เห็นสีประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นทดลองไปก่อนนะครับ ทดลองเบื้องต้น แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอีกทีที่ ไอ้ข้าง ข้างสะพานนะครับ นี่เป็นข้างสะพานนะครับ เวลาตอนนี้ก็ ประมาณห้าโมงนะครับ ผมก็ถ่ายไว้แล้วตอนนั้นไม่ได้พูด พูดใส่ไมค์สักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเห็นน้อย แต่ว่าผมมองว่าแว่นตัวนี้เป็นแว่นที่เบานะครับ ผมได้ทำการลองใส่แล้ว แว่นที่เบา นี่นะครับ โชว์นาฬิกาว่ากี่โมง
ตอนนี้
ใครอยากดูรีวิวนาฬิกา
ค่ำแล้ว
เอ่อ
โอเพห้าโมง
มันชื่ออะไร ทีเล็กหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวอยู่ ทำหลายรอบแล้วแหละ จะทำหลายรอบแล้ว เผลอลบวิดีโอทิ้ง นี่ผมซื้อมาใส่ขับมอไซค์นะครับ นี่นะครับ เวลา เอ่อ แสงแดดทั่วไปกับเวลาทดลองแสงในแว่นตานะครับ
เล่นนะ
<coughs> นี่นะครับ สวมแว่นตาเข้าไปในกล้องนะครับ ก็ตัดเลนดีนะครับ เป็นเลนโพลาไรซ์นะครับ เพราะว่าเวลาใส่แล้วเจอฟิล์มมันจะขึ้นแสงสีรุ้งนะครับ อันนี้ผม <laughs> ก็ไปดูคลิปฝรั่งมานะครับ ที่เขาบอกก็ใส่ พวกรถติดฟิล์มอย่างเงี้ย ฟิล์มกระจกมันจะเห็นเป็นสีรุ้งนะครับ นี่ ใส่ผ่านเลนก็จะเป็นตัดแสงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปสุดท้ายของผมนะครับ เป็นคลิปทดลองใส่มันเข้าเบ้าหน้าหรือเปล่านะครับ โอเค
นี่นะครับ คือการรีวิวนอกสถานที่นี่คือแว่น เราใส่ครับ ข้างล่างก็จะมีโลโก้นะ ใส่ เลนจากด้านหลัง ก็คงได้ประมาณนี้นะ ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชม
นี่ก็ต้องแนบไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าแว่นตานี้ผมไม่ได้ซื้อจากร้าน Official ของเขา เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวผมจะเอาชื่อร้านมาแปะให้ด้วยละกัน เผื่อใครเข้าไปดู เผื่อใครแนะนำว่าแท้หรือเทียมนะครับ ขอบคุณครับ แต่ทางร้านเขาบอกว่ามันเป็นของแท้นะครับ ซื้อจาก Lazada ครับ ขอบคุณยังไงก็ที่รับชมนะฮะ